ยิ่งทำยิ่งรวย
ตอนนี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ฟังคำแนะนำศักดิ์สิทธิ์นาทีเศษ การเจริญพระกรรมฐานตอนกลางคืนนี้ เป็นการเจริญพระกรรมฐานแบบสุขวิปัสสโก แบบสุขวิปัสสโกนี่ตามปกติแล้วไม่มีทิพยจักขุญาณ ไม่สามารถทรงอภิญญาได้ แต่ก็สามารถทรงสมาธิให้เกิดเป็นฌานสมาบัติได้ เป็นพระอริยเจ้าได้ปณิพพานได้ ท่านจึงเรียกว่าสุขวิปัสสโกคือปฏิบัติบรรลุง่ายๆไม่มีวิชาสามได้ปัญญาหกเข้าแทรก แต่สำหรับแนวการปฏิบัติบรรดาท่านพุทธบริษัท การบรรลุมรรคผลทั้งหมดก็ต้องถือพื้นฐานของสุขวิปัสสโก ฉะนั้นท่านที่เจริญชละพิญโยคือมโนยิทธิมาแล้ว ก็ทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้ที่ตอนกลางคืนจะแนะแนวในด้านสุขวิปัสสโกเพราะว่าต้องการให้บรรดาท่านพุทธบริษัททรงอารมณ์จิตเรียบเรียบ ถ้าสอนแบบชละพิญโยกันตรงๆทั้งเช้าและกลางคืน ท่านไม่สามารถจะทรงสมาธิทำสมาธิให้ทรงตัวได้นาน ฉะนั้นเวลากลางคืนเป็นการฝึกสมาธิให้ทรงตัวได้นาน เวลากลางวันเป็นการฝึกด้านชละพิญโยคือมโนยิทธิ สำหรับการฝึกด้านสุขวิปัสสโกนี้คำภาวนาบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่มีการจำกัด เฉพาะเบื้องต้นนี่ไม่มีการจำกัดแต่ว่าตอนเข้าประจำ จะเจอกองของจริตอันนี้จำกัดคำภาวนา ในเวลานี้เป็นการฝึกเบื้องต้นจะใช้คำภาวนาว่ายังไงก็ได้ แต่ว่าสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัท ต้องการจะฝึกมโนยิทธิให้มีการคล่องตัวในตอนกลางวัน เวลานี้ก็ซักซ้อมคำภาวนาคือใช้คำภาวนาวนะมะพะทะ คือเวลาให้ใจเข้านึกว่าพระนะมะ เวลาให้ใจออกนึกว่าพะทะ ขอฟังอีกครั้งหนึ่ง ว่าเวลาให้ใจเข้านึกว่านะมะ เวลาให้ใจออกนึกว่าพะทะ เป็นการซักซ้อมไม่เพื่อเป็นการคล่องตัว เพราะเวลาที่จะฝึกมโนยิทธิและชละปัญญาจริงๆถ้าไม่คล่องตัวในคำภาวนาการปฏิบัติจะไร้ผล ฉะนั้นในตอนต้นนี้ขบรรดาแต่พุทธบริษัทใช้คำภาวนานี้ให้คล่องตัวการภาวนาคือหายใจเข้านึกตามวนะมะ หายใจออกนึกตามวะพะทะ ขอฟังอีกครั้งหนึ่ง ว่าเวลาหายใจเข้านึกตามมนะมะ เวลาหายใจออกนึกตามพะทะ ขณะที่ท่านรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกก็ดี รู้คำภาวนาก็ดี ตอนนี้ขอทุกคนอย่าทำอารมณ์ให้เครียด ปล่อยการหายใจไปตามปกติ อย่าบังคับลมหายใจให้ยาวหรือสั้นให้หนักหรือให้เบา ถ้าทำอย่างนั้นผลการสมาธิจะไม่เกิดเพราะเป็นการบังคับใจ ต้องปล่อยลมหายใจไปตามสบายของร่างกายร่างกายจะให้ใจแรงหรือเบาเป็นเรื่องของร่างกาย ร่างกายจะให้ใจสั้นหรือยาวก็เป็นเรื่องของร่างกาย เราจริงๆต้องการเอาจิตเข้าไปรับทราบ ว่าเวลานี้หายใจเข้าหรือว่าเวลานี้หายใจออก ถ้าขณะใดจิตรู้อยู่ว่าหายใจเข้าหรือหายใจออก โดยโดยไม่มีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรก อย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นสมาธิในอานาปานุสติกรรมฐาน และท่านรู้คำภาวนาด้วยก็ชื่อว่าเป็นสมาธิในคำภาวนาด้วยเป็นสองสมาธิด้วยกันคู่กัน คือเป็นสมาธิในอานาปานุสติกรรมฐานด้วยเป็นสมาธิในกองที่ภาวนาด้วย เวลาที่ทำภาวนาอยู่ จงอย่าคิดอย่างอื่นเข้ามาแทรก ให้พยายามบังคับสติสัมปชัญญะของท่าน สติคือการระลึกนึกไว้ สัมปชัญญะคือการรู้ตัว ก่อนจะทำของบรรดาท่านพุทธบริษัทให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริง ว่าเวลานี้เรากำลังเจริญพระกรรมฐาน ไม่ใช่มาคิดเรื่องประโลมโลกหรือคิดนอกรีตนอกรอย วงการของการเจริญพระกรรมฐานก็คือหนึ่งรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกอันนี้ต้องบังคับจิต ต้องบังคับใจของเราให้เป็นไปตามรูปนี้ และก็ประการที่สองรู้คำภาวนา แต่ว่าการที่จะบังคับสติสัมปชัญญะ ให้รู้ลมหายใจเข้าก็ดีลมหายใจออกก็ดี หรือว่ารู้คำภาวนาก็ดีอย่างนี้ เราก็ไม่สามารถจะบังคับ ให้เป็นไปได้ตามใจชอบทุกเวลา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า บางที ใจของเราก็อาจจะเผลอ ไปคิดอย่างอื่นไปบ้าง บางทีภาวนาไปก็ดี รู้ลมหายใจเข้าออกก็ดี จิตมันมีสภาพฟุ้งซ่านจนชิน ก็เกิดมีความรู้สึกคิดคิดโน่นคิดนี่นอกรีดนอกรอยอย่างนี้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เพราะเรายังเป็นผู้ฝึก ไม่ใช่ผู้ทรงฌาน ฉะนั้นถ้าบังเอิญจิตไม่คิดนอกรีดนอกรอยไปบ้าง ก็อย่าเพิ่งตำหนิว่าเราเป็นคนเลวถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ก็ต้องระมัดระวังเมื่อรู้ตัวว่าเวลานี้คิดนอกจากคำภาวนาก็ดี หรือว่าไม่สนใจกับลมหายใจก็ออกก็ดีไม่รู้ตัวขึ้นมาแล้ว หวนกลับเข้ามาตั้งต้นใหม่ คือเอาจิตเข้าไปรับทราบลมหายใจเข้าหายใจออก แล้วภาวนาควบคู่กันไป ขณะใดที่จิตของท่านรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดี รู้คำภาวนาก็ดีขณะนั้นจิตของท่านมีสมาธิ เพราะคำว่าสมาธิแปลว่าการตั้งใจ สำหรับการเจริญสมาธิบรรดาท่านพุทธบริษัท สมาธิของท่านจะดีหรือไม่ดี อยู่ที่นิวรณ์ห้าประการ นิวรณ์ห้าประการนี้ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าทรงตรัสเรียกว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง ฉะนั้นนิวรณ์ห้าประการนี้ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่ง เข้ามาสิงในจิตของท่าน ในเวลาที่ภาวนาก็ดีพิจารณาก็ดี แม้แต่อย่างเดียวเวลานั้นจิตของท่านจะไม่มีสมาธิเลย การปฏิบัติของท่านจะไม่ได้ผล นิวรณ์ห้าประการนี้ท่านต้องงดเว้นไม่นึกถึงมันในขณะที่เราภาวนาและพิจารณา ก่อนที่จะมาเจริญกรรมฐานมันนึกบ้างเป็นของธรรมดาของจิตใจ แล้วเลิกเจริญกรรมฐานแล้วมันนึกถึงนิวรณ์บ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาของจิตใจไม่มีใครก็ห้าม เพราะนิวรณ์เป็นกิเลสที่เราคบหาสมาคมมาเป็นอสงไขยกับ อยู่ๆจะขับให้มันพ้นไปทันทีทันใดนั้นไม่ได้ แต่ว่าโดยเฉพาะที่เรามาเจริญภาวนานี่ เราจะต้องไม่ยอมให้นิวรณ์เข้ามากวนใจอย่างเด็ดขาด ฉะนั้นนิวรณ์บรรดาท่านพุทธบริษัทจะต้องรู้จักหน้ามัน อารมณ์ที่เรียกว่านิวรณ์คือเป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง นี่ก็รวมความง่ายๆว่านิวรณ์เข้าสิงใจเมื่อไรเราเป็นคนโง่เมื่อนั้น อารมณ์ห้าอย่างที่เรียกว่านิวรณ์ก็คือหนึ่งกามฉันทะ ความคุ้นคิดถึงของสวยสดงดงามและคนสวย รูปเสียง รูปรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ เรื่องอย่างนี้อย่าให้มีในจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทขณะที่ภาวนา ด้วยการที่สองอารมณ์ที่ไม่พอใจ ต้องทิ้งไปเสียในเวลานี้ ด้วยการที่สามอย่าปล่อยให้ความง่วงเข้ามาครอบงำจิต ด้วยการที่สี่อย่าปล่อยให้จิตฟุ้งซ่านนอกเหนือจากคำภาวนาและลมหายใจเข้าออก อย่าให้มันแยกตัวออกไป ให้มันอยู่ในขอบเขตของลมหายใจเข้าออกและคำภาวนา และข้อที่ห้าอย่าปล่อยให้จิตสงสัยในคุณสมบัติที่เราทำได้แล้วคือคุณธรรมที่เราทำได้แล้วอย่าสงสัย คือรวมความว่านิวรณ์ห้าประการคือหนึ่งอารมณ์รักระหว่างเพศ สองอารมณ์ไม่พอใจ สามความง่วง สี่จิตฟุ้งซ่านนอกรีดนอกรอย ห้าสงสัยในผลการปฏิบัติ ห้าอย่างนี้ถ้าบรรดาแต่พุทธบริษัทมีอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ในจิต วันนี้คำว่าสมาธิจิตและฌานสมาบัติจะไม่เกิดกับบรรดาแต่พุทธบริษัทเลย ต้องห้ามอารมณ์ต้องห้ามรายการนี้อย่าให้เข้ามายุ่งกับใจขณะที่นั่งอยู่ที่นี่ ในการเจริญสมาธิจิตในด้านสุขาวิปัสสโก ก็ต้องการอย่างเดียวคืออารมณ์เป็นสุข อย่าหลงภาพแสงสีต่างๆบางทีเห็นภาพสีขาวสีเขียวสีแดงภาพโน่นภาพนี้มาจงอย่ายึดถือเอา ให้ยึดถือลมหายใจเขาออกกับคำภาวนาเป็นเกณฑ์ ยึดไว้เท่านั้น <coughs> คือต้องการแค่อารมณ์จิตเป็นสุข แต่ว่าท่านไปยึดถือเผลอถือภาพต่างๆจิตใจของท่านจะไม่เป็นสมาธิ ใจมันจะไม่สมประสงค์ตามความมุ่งหมาย เวลาภาวนาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ภาวนาจะว่ายังไงก็ได้แต่เวลานี้คนใช้คำวนะมะปะทะ เพื่อจะให้ได้ผลดีก่อนที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะภาวนา ให้ใช้ปัญญาในด้านวิปัสสนาญาณก่อน คือพิจารณาตามความเป็นจริง ว่าการเกิดเป็นคนเนี่ยเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ โลกวันนี้โลกโลกมนุษย์นี้เป็นโลกที่มีความสุขและความทุกข์ ใช้ปัญญานิดเดียวถ้าเห็นว่าเราเกิดมานี่เต็มไปด้วยความทุกข์ไม่มีความสุขตั้งแต่วันเกิดถึงวันตาย ความหิวเป็นทุกข์มีทุกวัน ความหนาวเกินไปร้อนเกินไปอารมณ์ไม่สบายใจมีทุกวันเป็นทุกข์ การปวดอุจจาระปัสสาวะเป็นทุกข์ การประกอบกิจการงานต่างๆเหนื่อยยากเป็นทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ความปรารถนาไม่สมหวังเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ รวมก็คิดในใจว่าถ้าเราเกิดเป็นมนุษย์อย่างนี้กี่ชาติก็เต็มไปด้วยความทุกข์เราไม่ต้องการเกิดเป็นมนุษย์อีก ถ้าเราจะเป็นเทวดาแล้วผมเทวดาแล้วผมเมื่อหมดความทุกข์แล้วเมื่อหมดความสุขแล้วพ้นจากความเทวดาแล้วผม คือหมดบุญวาสนาบารมีแล้วต้องกลับมาทุกข์ใหม่เราไม่ต้องการเราต้องการคือนิพพาน ก่อนจะภาวนาให้ทำจิตให้แน่วแน่อย่างนี้ก่อนจิตท่านจะผ่องใสกำลังใจจะเป็นสมาธิดี ต่อนนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ให้เริ่มปฏิบัติภาวนาได้ตามอัธยาศัย เป็นสำหรับในการนั่งถ้าเมื่อยก็พลิกหน้าพลิกหลังได้นั่งขัดสมาธิก็ได้ข้านั่งเพียวได้ตามอัธยาศัย
ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี
หากคุณผู้ฟัง ฟังคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกด ซับสไครบ์ กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ